ครับวันนี้ก็พามาชมทุเรียนยาวลิ้นจี่นะครับ ที่ปลูกไม่ถึงปีก็ออกดอกนะครับ อันนี้กลีบดอกก็ร่วงแล้วแต่ว่าหางแย้เขายังไม่ร่วงนะครับ ก็หลายๆท่านว่า เอาไว้ ถ้าติดผลลูกต้นก็จะโทรมหรือตายไปเลยนะครับ ก็ ส่งให้ท่านที่สนใจนะครับ เรียกไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ก็ผมก็ใส่ปุ๋ย 633 นะครับ อินทรีย์เคมีภัณฑ์แล้วก็ฉีดแคลเซียมโบรอนนะครับ ต้นเขายังเล็กนะครับ แต่ว่าต้นนี้ ดอกหลงมานะครับ หางแย้ยังไม่ร่วงนะครับ ผมก็ให้น้ำนะครับนะ วันนี้ก็ฟ้าปิดหน่อยนะครับ อีสานสกลนคร อากาศลดลงนะครับอุณหภูมิลดลงนะครับ ก็แมงมีแมลงปีกแข็งนะครับ ใบเขาไม่สวยเลยนะครับ แมงจีนูนนะครับอีสานว่ากัดกินใบนะครับ ก็ฉีดยา ผมก็ฉีดแคลเซียมโบรอนนะครับ นี่ก็คั่วดูคั่วเขาแต่ก่อนเล็กๆนะก็เริ่มดูดอาหารพลังดูดมาแล้วครับ ก็ถ้าร่วงก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เรียกไปเรียนรู้นะครับ ท่านที่สนใจ ทุเรียนสายพันธุ์นี้นะครับ ทุเรียนยาวลิ้นจี่นะครับ ทุเรียนอร่อยของเบตงนะครับ ผมก็ยังไม่เคยได้ชิมนะครับ ทุเรียนสายพันธุ์นี้นะครับ ก็สั่งซื้อจากน้องเขาที่ภาคใต้มานะครับ แต่ต้นพันธุ์แข็งแรงนะครับ นี่ก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ครับ ก็หญ้าเยอะครับ ก็ยังไม่ค่อยเอาออกนะครับ กลัวช่วงฤดูแล้งอากาศร้อนนะครับตรงนี้ก็ ให้น้ำเหมือนกันนะครับ ทุเรียนยาวลิ้นจี่นะครับ สวนของผมนี่ก็อยู่สกลนครนะครับอำเภอพนานิคมจังหวัด สกลนครนะครับ ก็ปลูกผสมผสานหลายอย่างนะครับ ก็มีอะโวคาโดด้วยนะครับ ต้นนี้ก็ปลูกคู่นะครับ ปลูกต้นคู่นะครับ ยาวลิ้นจี่นะครับ ก็ฉีด ฮอร์โมนทางใบนะครับ7-10 วันครั้งนะครับทุเรียนยาวลิ้นจี่นะครับ ด้านข้างสลับฟันปลาก็เป็นอะโวคาโดนะครับอะโวคาโด กำลังติดลูกมากันนะครับ บักขะเหนียนะครับ ตัวนี้ก็คู่เหมือนกันนะครับทุเรียนยาวลิ้นจี่นะครับ หญ้าขึ้นเยอะกับต้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่ถึงปีนะครับ ครับก็คงจะไม่เร่งเขาเท่าไหร่นะครับ ให้เป็นธรรมชาติไปเลยนะครับ ไว้รากแข็งแรงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำดำนะครับสองต้นก็ใบไม่ค่อยสวยนะครับ น้ำดำนะครับ นี่สวนครับ ถัดมาก็เป็นมูลซันคิงนะครับ ทุเรียนมูลซันคิงนะครับ อันนี้ผมมี5ต้นนะครับ นี่ก็ ปลูกแซมกับต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยอยู่ด้านข้างนะครับ มูลซันคิง นะครับก็ยกโคกขึ้นแล้วประมาณ30เซน นะครับ มูลซันคิงนะครับ ทุเรียนอะไรทุเรียนดังของมาเลเซียมูลซันคิง ไม่รู้ว่าจะ กี่ปีจะได้ติดผลที่สกลนครนะครับ ทุเรียนมูลซันคิงนะครับ นี่ก็กำลังให้น้ำนะครับวันนี้นะครับ ทุเรียนมูลซันคิง อันนี้ก็หมอนทองไม่สวยนะครับเป็นโรค นะครับ รากเขาไม่ค่อยจะดีนะครับ ตัวนี้รากไม่ค่อยจะดี นะครับ อันนี้ก็ยาวลิ้นจี่ต้นหนึ่งนะครับ ยาวลิ้นจี่ ตัวนี้ก็ต้นคู่ครับทุเรียนยาวลิ้นจี่ต้นคู่ ก็ให้น้ำนะครับ ถ้าเขาโตขึ้นคงจะขยายสปริงเกอร์เป็น2จุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทองลิ้นจงนะครับทองลิ้นจง ผมซื้อมา2ต้นนะครับทองลิ้นจง ครับอันนี้ก็ทองลิ้นจงนะครับ แมง กัดใบเยอะนะครับ วันนี้ก็แดดไม่ออกนะครับ แต่ว่าใบไม่สวยยอดจะไปกันแล้วนะครับ ทองลิ้นจง ครับ ก็มีต้นใหญ่นะอายุประมาณ 3-4 ปีนะครับแต่ยังไม่ติดลูกนะครับ ตัวนี้ต้นคู่เลยครับ ซื้อจากเพื่อนเอามาให้นะครับ ว่าเป็น พันธุ์เนาะ พันกบชายน้ำไม่ว่านะครับนะ แต่ว่ายอดเนี่ยแมง ปีกแข็งกัดนะครับ ก็ฉีดยา คาร์บาริวนะครับเซฟวินไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ทาเมทาเล็กซิลมั่งนะครับ ฉะนั้น มีน้ำไหลออกมานะครับเลยทาไว้กันไว้นะครับ ตัวนี้ก็ต้นเล็กคู่มีก้านยาวกับ กบชายน้ำนะครับ นี่ก็เป็นหมอนทองนะครับ หมอนทอง ปีหน้าไม่รู้จะ เอาลูกหรือเปล่านะครับ ถ้าต้นสมบูรณ์ว่าจะเอาไว้อยู่สักลูกสองลูกนะครับถ้าเขาออกดอกนะครับ นี่ก็หมอนทองเช่นกันนะครับ ใกล้กันนะครับ หมอนทอง อันนี้ก็หมอนทองนะครับอีกต้นหนึ่งนะครับ ถัดมาคู่แรกนี่ก็ อยู่ใกล้ถนนนะครับนี่ก็เป็นกบชายน้ำต้นคู่นะครับ วันนี้ไร่ประณิตาก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ